ไปได้ครับเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปเอา สวัสดีครับ โอเคเสียงมาแล้วนะครับผม เมื่อวานที่ว่าจะไลฟ์ให้ชมนะครับคันนี้ผมโพสต์ลง เพจไปเรียบร้อยแล้ว All New Mazda BT 50 1.9 นะครับผม คันนี้เป็นตัว SP ตัวท็อปสุดนะครับผม ล้อ แม็กอลลอย ตัวนี้เป็นแม็กอลลอยขอบ17จากโรงงานนะครับ อันนี้เป็นล้อตรงรุ่นจากโรงงานเลยแต่ยางยังใหม่อยู่เลยนะ ยางเป็นของ Bridgestone นะครับผม ตัวรถเป็นสีขาวแท้จากโรงงานนะครับผม เอี่ยมมากๆเป็นตัว Hi-Racer แล้วก็เป็นตัวท็อปออปชั่นเต็มนะครับกล้องถอยในตัว ฝาท้ายแบบ soft ด้วยนะ ตัว SP นะออปชั่นเขาให้มาเยอะนะครับซอกเดิมตะเข็บเดิมทุกจุดนะครับผม liner เดิมๆเลยของ Mazda นะครับ เบามากฝาท้าย แบบ soft ตัวรถ นี่ให้ดูออปชั่นภายใน เกียร์ manual 6 speed นะครับ ภายในเอี่ยมๆนะครับกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยอะคันนี้ เลขไมล์ 20,000 เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์ดีๆอีกทีนึง เป็นกุญแจ keyless นะครับ นี่ผมติดเครื่องให้ชมเลย กุญแจ2ดอกครบ keyless จากโรงงานเลยนะครับปุ่ม push start เลขไมล์ 20,000 กับ 800 กิโลเท่านั้น หน้าจอ touch screen แล้วนะ พร้อมกล้องถอยในตัวด้วยนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction cruise control แอร์แบ็กคู่นะครับ เบาะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับผมเบาะผ้าคือ ของ BT เขาจะเป็นแบบคล้ายๆตัว bucket เลยนะครับ มีปีกให้เหมือนตัว All New 1.9 นะครับ สวยนะ คือรถแบบเหมือนได้รถใหม่อะครับลูกค้าและราคาไม่แพง ถ้าลูกค้ามาดูตัวจริงคือผมไม่ได้พูดเกินจริงเลย มันใหม่จริงๆแต่ละคันที่เข้ามา อยาก represent มากๆอันนี้ก็โฉมใหม่เนาะ BT50 โฉมปัจจุบันที่ขายอยู่ในห้างเลย นี่แบตเตอรี่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับเป็นแบตเดิมจากโรงงาน แต่เดี๋ยวผมจะเช็คสภาพแบตให้นะครับถ้ามันไม่ค่อยชัวร์เดี๋ยวผมเปลี่ยนแบตใหม่ก่อนออกรถให้ เพราะว่ามันเป็นแบตติดรถนะครับอายุการใช้งานมันอาจจะถึงละเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแบตลูกใหม่ให้ดีกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นแบตแห้งให้เลยตัวนี้เป็นแบตน้ำ เครื่องยนต์ 1.9 นะครับผม น็อตไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวนะครับรถไม่เคยทำสีเลยนะคันนี้เดิมๆแห้งๆทุกจุดเลยนะครับ รอยแต้มสีอยู่ครบหมดนะครับปั๊ม ABS นะครับผมท่ออินเตอร์เป็นสีส้มตรงรุ่นจากโรงงานนะครับผม ดูคอท่อนะครับผม ใสจิ๊บเลยนะครับ เลขไมล์ 20,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมไฟ Daytime Running ไฟเลี้ยวในตัวแล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับผม กับราคาที่ iCar จัดให้นะครับผม 435,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้น 7,200 กว่าบาทนะครับโปรโมชั่นผมเหมือนเดิมนะครับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ทันทีเลยนะครับผม ย้ำว่าเป็นตัว SP นะครับเดี๋ยวลูกค้าเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าตัว S อ่ะผมขายแค่395เท่านั้น ต่างราคากัน 40,000 แต่ว่าได้ตัว SP ออปชั่นต่างกันหลายอย่างเลยนะครับผม อันนี้ให้เปรียบเทียบได้เลยว่าลูกค้าชอบแบบไหนแต่ถ้าลูกค้าชอบสีเทาแลมโบก็ไปดูตัว S ได้เพราะว่าอย่างน้อยได้โฉมใหม่เหมือนกัน แต่ถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสเรื่องสีอยากได้ออปชั่นเต็มไว้ก่อนผมก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับผม สามารถมาเปรียบเทียบแล้วก็มาเลือกกันได้เลยค่างวดต่างกันเล็กน้อยนะครับผม อันนี้ผมเปิดประตูฝั่งนี้ให้ดู มา ให้น้องตากล้องแทน ให้ดูเลย สวยๆเลยนะครับเอี่ยมๆรถเพิ่งลงเทรลเลอร์เมื่อวาน ผมตอนที่ผมไลฟ์สด เมื่อวานเราไลฟ์สดรถอะไรอะ รีโวหัวเดี่ยว 4 wheel
เมื่อวานรีโว
รีโวหัวเดี่ยว 4 wheel ก็คือตอนไลฟ์สดรีโวหัวเดี่ยว 4 wheel คันนี้ยังล้างอยู่เลย
ใช่
ดูนะครับซอกเดิมตะเข็บเดิมนะครับผม ดูที่เหยียบขึ้นไม่มีรอยเลยอะ เอี่ยมจริงๆนะครับลูกค้าคันนี้อยากแนะนำเลย ถ้าลูกค้าตามหาอยู่นะครับจบแน่นอน มาดูยังไงก็ไม่ผิดหวังเดี๋ยวก่อนออกรถเดี๋ยวผมแถมขัดเคลือบสีให้ด้วย ก็ ฝากไว้พิจารณาอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจมากๆ ใครไม่ชอบ Mazda อยากได้ Ford มา ใหม่พอไหม ป้ายแดง เดี๋ยวผมมาไลฟ์ให้ชม เดี๋ยววันนี้อาจจะลงหน้าเพจ เพิ่งเข้ามา เพิ่งมาลง trailer เมื่อวาน เลขไมล์ 3,000 กิโล ป้ายแดงนะครับผม โอเคนะครับผมก็ Mazda BT50 1.9 Hi-Racer นะครับผม SP นะครับผมตัวท็อปนะครับผม ช่วงล่างเอี่ยมๆสภาพใหม่ๆดูนะครับดูหัวโช้ค ใหม่มาก ไม่มีคราบสนิมไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผม เอี่ยมมากๆครับดูปั๊มเบรกดูล้อ ก็ฝากไว้พิจารณานะครับผม 435,000 บาทเท่านั้นนะครับผมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ทันทีถ้าท่านใดไม่เอาประกันภัยชั้นหนึ่งส่วนลดทันที 20,000 บาทนะครับผมให้เลยคุ้มมาก รถจดทะเบียนปี 2023 นะครับเป็นตัว SP มีคิ้วล้อ 4 นิ้วรอบคันนะครับเป็นแบบเรียบหล่อๆเลย โอเคนะครับก็ฝากไว้พิจารณาอีกหนึ่งคันนะครับผมแล้วก็ท่านใดที่กำลังตามหารถกระบะแคป ผมเอาเข้ามาเยอะมาก ทั้ง Ford Ranger นะครับผมตัวก่อน Next Gen หรือว่าเป็น Ford Ranger Next Gen นะครับ Navara NP 300 นะครับผมราคาเบาๆนะครับค่างวดเบาๆสามารถติดตามที่หน้าเพจได้เลยเดี๋ยวถ้าผมพอมีเวลาผมจะพยายามออกมาไลฟ์ให้ครบทุกคันเลยนะครับผม รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมติดตามเพจ iCar ของเรานะครับผมก็ Mazda BT 50 1.9 Hi-Racer Cab SP นะครับผมค่างวดเพียงแค่ 7,200 กว่าบาทจัดสูงสุดได้ 7 ปี 84 งวด ปิดดอกเบี้ยได้ต่ำสุด 2.99% นะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม